อ้าวได้ยินกันนะ ก็ต้องขอบคุณท่านนักข่าวที่ตั้งใจมารอ ก็เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันให้วันนี้นอกจากเดี๋ยวจะมา ชี้แจงตรงนี้แล้วเราจะแจกเอกสาร จะให้กับทุกท่านทุกๆสื่อ จะได้เข้าใจตรงกัน ผมจะกล่าวตามที่อยู่ในเอกสารที่ให้ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรผมจะตอบเพิ่มเติมให้ ในวันนี้วันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนพฤษภาคม มีวาระสำคัญ คือการพิจารณาคดีจริยธรรมของแพทย์ ที่เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน ในกรณีที่มีการกล่าวโทษแพทยสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการแพทยสภา ได้มีมติลงโทษแพทย์สามท่าน โดยเป็นการว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งท่าน ในกรณีประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐาน มีการพักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมสองท่าน ในกรณีให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์อันไม่ตรงกับความเป็นจริง แพทยสภาเสร็จจากการประชุมวันนี้มีหน้าที่จะต้องนำเสนอมติต่อสภานายกพิเศษคือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เพื่อขอความเห็นชอบก่อนที่จะดำเนินการตามมติแม้วันนี้เป็นมติของที่ประชุมแต่การดำเนินการทั้งหลายเราจะต้องรอความเห็นจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ต่อไป อันนี้คือสาระใหญ่ๆที่ผมสรุปในวันนี้นะครับ จะมีคำถามอะไรสั้นๆไหมเพราะเดี๋ยวที่ประชุมเรายังมีการประชุมต่อเชิญ
ทำไมเราถึงมีมติตรงนี้ขึ้นมาคะคือความผิดเนี่ยคืออะไรที่บอกว่า
อ๋อก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วหนึ่งท่าน หนึ่งท่านที่เราว่ากล่าวตักเตือนเพราะความผิดอันนั้นไม่ได้รุนแรงมากนะคือการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ไม่ได้มาตรฐานเกี่ยวกับใบ ออกใบส่งตัวเนี่ย แต่ว่าสองท่านที่ถูกพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมนั้นเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลและเอกสารทางการแพทย์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ครับ
ตรงนี้ กับอาการหรือว่ายังไงคะอาจารย์ขยายอีกนิดนึงค่ะ
ผมผมสั้นๆนิดเดียวนะผมขออนุญาตสั้นๆนิดเดียวกันละกัน ขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้รับ ไม่ได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่ามีภาวะ วิกฤต เกิดขึ้น ผมผมให้ข้อมูลได้แค่นี้ตอนนี้นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุแห่งการที่เรากำหนดต้องมีการลงโทษการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมถือเป็นการลงโทษรุนแรงกับแพทย์ทุกท่านอยู่แล้วงั้นเราถือว่าเป็นการผิดที่รุนแรงครับ
แบบนี้แบบนี้จะบ่งชี้ว่าเป็นการป่วยไม่จริงได้ไหมคะ
ผมขออนุญาตเป็นแบบนี้อย่างที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้ไงว่าด้วยข้อมูลหลักฐานทั้งหลายที่เราได้รับเนี่ยมันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ว่า มีภาวะ มีภาวะวิกฤต ตามที่มีตามที่ท่านไปแถลงข่าว เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ตีความวันนี้ทำไมเราไม่สามารถบอกได้ว่าพักใช้นานเท่าไหร่เพราะว่าการพักใช้นานเท่าไหร่จะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐมนตรีก่อนแล้วถ้าวันนี้เราให้ข้อมูลไปแล้วเกิดไม่ตรงกับท่านรัฐมนตรีเพราะอย่าลืมนะ จำได้นะข่าวแล้วที่แถลงข่าวว่าทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยเราจะต้องส่งมติแพทยสภาไปให้ท่านรัฐมนตรี ถ้าท่านรัฐมนตรีเห็นชอบก็ไปตามนั้นเลยแต่ถ้าไม่เห็นชอบเรื่องจะกลับกลับมาที่แพทยสภาอีกหนึ่งครั้งจนได้ข้อสรุปเราถึงจะออกถึงตอนนั้นจะมีการแถลงข่าวให้ทราบว่าจะมีการพักใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ เอานะเดี๋ยวผม
อาจารย์อาจารย์อย่างนี้ค่ะอาจารย์อาจารย์คือเอกสารอาจารย์เอกสารที่ที่มีการรายงานมาเรื่องอาการป่วยเนี่ยคือเราตรวจมาหมดทุกอย่างเลยมันไม่สอดคล้องกับอาการป่วยจริงเลย
คือเอกสารทั้งหมดที่เราได้รับผมใช้คำว่าเอกสารที่เราได้รับเอ่ออาจจะเราอาจจะได้รับไม่หมด แต่ที่เราได้รับทั้งหมดเนี่ยข้อมูลมาเป็นแบบนั้นครับ
อาจารย์คะ
อยู่ที่ท่านรัฐมนตรีไม่ใช่อยู่ที่เรา เราส่งไปอยู่ที่ท่านรัฐมนตรีพิจารณามากน้อยแค่ไหนแล้วก็เรื่องถึงจะส่งกลับมาที่แพทยสภา เดี๋ยว
อาจารย์คะอีกนิดนึงค่ะวันนี้เนี่ยคือสังคมแล้วก็หลายคนก็จับตาดูการทำงานของแพทยสภามติที่ออกมาวันนี้อาจารย์คิดว่าจะเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็ความคือเหมือนเกียรติยศและศักดิ์ศรีของแพทยสภากลับคืนมานะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะถูกจับตาดูเรื่องนี้เหมือนกัน
ผมผมผมสั้นๆนิดเดียวนะเดี๋ยวเขาตามผมแล้วเพราะข้างบนยังมีวาระที่สำคัญคืออย่างนี้ แพทยสภายึดความถูกต้อง ยึดหลักฐานต่างๆเอ่อเราไม่ได้อิงกับปัจจัยภายนอกถ้าว่าไปแล้วไม่ได้สนใจด้วยซ้ำเรื่องของแค่นี้คือใคร นะไม่งั้นไม่งั้นอีกหน่อยเราจะมีประเด็นงั้นข้อมูลที่มีอย่างนี้เราสรุปแบบนี้ แล้วก็ผมก็ตอบคำถามให้แล้วเพียงแต่ให้รู้ว่า เอ่อโดยพรบพรบสองห้าสองห้าเนี่ย เรามีมติอย่างไรมันยังไม่สิ้นสุดคำสั่งยังไม่ออกออกไม่ได้จนกว่ารัฐมนตรีเห็นชอบงั้นเราไปดูกันอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยเอานะครับ
อาจารย์อาจารย์
ผม ผมคิดว่าอย่าไปคิดแบบนั้น นะ ผมคิดว่าแพทยสภามีศักดิ์ศรีแพทย์ทุกคนมีศักดิ์และศรีของตนเองในการที่จะดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้องและชอบทำให้กับสังคมผมขอจบแค่นี้นะขอบคุณมาก
อาจารย์หมอคุณหมอเนี่ยเป็นหมอเกี่ยวกับ อาการ ตอนนี้ยังไงคะอาจารย์
ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการแถลงก็เรียกว่า แถลงแบบว่าตามประเด็นแล้วก็ตรงประเด็นที่สังคมกำลังรอคำตอบอยู่เลยนะคะว่าจริงๆแล้วที่ประชุมแพทยสภาเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะต้องบอกเลยว่าการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมของคณะอนุกรรมการนะคะนั่นหมายความว่าผลมติจากที่ประชุมเนี่ยยังต้องนำเรียนนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อค่ะซึ่งโดยสรุปแล้วนะคะก็คือว่าที่ประชุมของคณะอนุกรรมการเนี่ยมองว่ามีต้องมีการลงโทษนะคะสามนายแพทย์ค่ะซึ่งหนึ่งนะคะก็คือหนึ่งนายแพทย์จะลงโทษในส่วนของการว่ากล่าวตักเตือนค่ะส่วนอีกสองนายแพทย์นะคะจะเป็นการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพค่ะซึ่งกรณีของสามนายแพทย์นี้นะคะก็เป็นการลงโทษที่มีการเอี่ยวปมกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะก็ตามที่มีการแถลงเลยค่ะว่าผลมติต่างๆนะคะว่าจะพักใช้ใบอนุญาตเท่าใดนานกี่เดือน หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยก็จะนำส่งของในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อนะคะต้องบอกเลยว่าการประชุมวันนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกานะคะแล้วก็มีการมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเนี่ยประมาณ สิบห้านาฬิกาก็คือเป็นการประชุม ห้า ชั่วโมงต่อเนื่องเลยค่ะซึ่งมีแหล่งข่าวนะคะก็ได้ให้ข้อมูลเราเพิ่มเติมค่ะว่าจริงๆการประชุมวันนี้นะคะถือว่าเสร็จสิ้นเร็วกว่าปกตินะคะเพราะว่า จริงๆแล้วในการประชุมของแพทยสภาเนี่ยจะใช้เวลาเสร็จสิ้นเนี่ยประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเลยนะคะแต่มีการหยิบยกวาระนี้ที่เป็นวาระที่เป็นที่สนใจของสังคมเนี่ยนำมาหารือก่อนนะคะแล้วก็สรุปลงมตินะคะเพื่อที่จะมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะเพราะฉะนั้นวาระนี้วาระเดียวใช้เวลาประชุม ห้า ชั่วโมงค่ะโดยเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังจากที่มีการแถลงเสร็จนะคะก็ได้มีการสอบถามนะคะคุณหมอประเสริฐแล้วค่ะว่า มีผลการลงมติเนี่ยมากน้อยอย่างไรนะคะท่านน่ะก็ให้โค้ดมาสั้นๆค่ะว่าที่ประชุมผลมติในครั้งนี้ในการลงโทษสามนายแพทย์เนี่ยมีเป็นส่วนใหญ่มากๆค่ะก็ยังไม่ได้มีการระบุจำนวนนะคะว่าเป็นความเห็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ค่ะและหลังจากนี้นะคะเราก็ต้องไปติดตามต่อไปแล้วค่ะว่าด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะมี ข้อสั่งการหรือคำสั่งที่เป็นทางการอย่างไรต่อไปนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่ The Standard เรามาติดตามที่แพทยสภาวันนี้ค่ะ